สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้ว ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่วรุตาโละเสื้อผ้าวันนี้ก็ยังโละไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวเรามาโละกันไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆว่าตัวไหนสวยก็จะเก็บเอาไว้ ตัวไหนไม่ชอบก็จะโละทิ้ง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตัวไหนสวยไม่สวยช่วยบอกกันด้วยนะคะ ตัวนี้วรุตาชอบค่ะ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง ตัวนี้วรุตาเป็นคนชอบสี สีแบบนี้ ชอบสีโซนแบบนี้ค่ะ ชอบ มันรู้สึกใส่แล้ว รู้สึกไม่ดำ รู้สึกวรุตาไม่ดำ ก็จะชอบตัวนี้ ตัวนี้ไว้ใส่คู่กับกางเกงขาสั้น หน้าร้อน ไอตัวนี้เก็บค่ะ ตัวนี้เก็บ เริ่มแรกตัวแรกก็เก็บซะแล้ว ชอบสีโซนประมาณนี้ละค่ะ ชอบ อันนี้ก็เก็บนะคะ เพื่อนๆว่าสวยไหมตัวนี้เนาะ ไอตัวนี้วรุตาซื้อมาจากประเทศไทยเมื่อ เมื่อกี่ปีที่แล้วอะ เมื่อสิบปีที่แล้วสงสัยต้องโละทิ้งแล้วล่ะค่ะ แต่เขาก็ยังคงสวยอยู่เนาะ เดี๋ยววรุตาโละทิ้งดีกว่า ตัวนี้โละทิ้งค่ะ ไม่เอาแล้ว เบื่อเขาแล้วล่ะ โละทิ้งไปฟากโน้น ส่วนตัวนี้ วันนี้เป็นวันโละค่ะเพื่อนๆ ใครชอบตัวไหนก็บอกเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้วรุตาว่าเขาจะโละเหมือนกันค่ะ แต่มันก็ยังสวยดีเนาะ มันสวยดีเนาะ เก็บไว้ก่อนนะ <laughs> สวยเก็บไว้ก่อน ตัวนี้หน้าหนาว ตัวมันเล็กค่ะ แต่มันเหมาะกับวรุตา เก็บก่อน เก็บอีกแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะร้อนนะเนี่ย ไอตัวนี้เป็นชุดของวรุตาค่ะ ใส่หน้าร้อน อันนี้เก็บค่ะ พูดไปพูดมาวรุตาจะได้นั่นไหมเนี่ย ไอตัวนี้เป็นเสื้อรัดค่ะ เสื้อตัวนี้ โอ้โห เป็นอะไรที่รัดใส่เหมาะมากเลย เป็น เป็นผ้ายืดสวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ ผ้ายืด มันยืดแบบนี้ค่ะ มันยืด ยืดหยุ่นได้ตามสภาวะ เหมือนไว้สำหรับเป็นเสื้อรัดข้างในนะคะ ตัวนี้สุดยอดมาก เก็บอีกแล้ว <laughs> จะได้โล้ไหมคะ จะได้โล้ไหมคะ ไอตัวนี้ มันน่ารักค่ะ อันนี้วรุตาไม่เอาโละทิ้ง ส่วนตัวนี้ นี่เป็นเสื้อสมัยก่อนที่วรุตาชอบมาก เพราะมีกอปกแล้วก็มีแขน อันนี้น่ารักน่ารัก แต่วรุตาโละทิ้งดีกว่าค่ะ เพราะว่านานมากแล้ว โละดีกว่า เพราะว่าใส่ไม่ทัน ไม่ใช่ใส่ไม่ทัน คือ คือมันไม่ทันจริงๆ แล้วมันก็ เรียกว่ายังไงอ่ะ มันไม่มีพื้นที่ในการวางข้าวของ ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยนะคะ เนื้อผ้าดี แต่วรุตาไม่ชอบเสื้อผ้าแบบนี้ โละดีกว่า โละทิ้ง โละทิ้งค่ะ ตัวนั้นโละทิ้ง นี่ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้ไว้ใส่ไปวัดได้ ใส่ไปวัดสีขาวๆ ตัวนี้ ตัวนี้ไว้ใส่ไปวัดเนาะ เก็บค่ะ ตัวนี้วรุตาซื้อมาเมื่อหลายปีที่แล้ว วรุตาจะชอบเป็นคนสีชอบ แบบสีโซนแบบนี้ แล้วก็สีโซนแบบนี้จะเป็นคนชอบมาก แล้วก็ชอบสีแดงค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ใส่ตั้งนานแล้ว เก็บก่อนค่ะ เก็บก่อน เก็บก่อน ส่วนตัวนี้เป็นเสื้อที่น่ารักมากเลยค่ะ น่ารัก วันนี้เป็นวันโละเสื้อผ้าก็อยากให้เพื่อนๆมาช่วยกันดูด้วยนะคะว่าตัวไหนที่เราจะโละหรือไม่โละ ตัวนี้วรุตาก็ชอบมากเลยค่ะ ตัวนี้ น่ารัก น่ารักนะเพื่อนๆนะ เก็บก่อน เก็บก่อน เก็บก่อนค่ะ ส่วนตัวนี้ เนาะ มันเป็นชุดแบบ ที่วัยใสๆก็ใส่กันอย่างเงี้ย นุ่งเกงขาสั้นช่วงหน้าร้อนเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบสบายๆมากเลย สวยมากเลยอะตัวนี้ แต่มันยังไงอะ โละดีกว่าเนาะ โละ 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 ตัวนี้สวยวรุตาชอบ แล้วก็เสื้อตัวนี้ที่วรุตาใส่ตอนนั้นที่ใส่เปิดไหล่และที่บอกว่าเซ็กซี่เซ็กซี่ เก็บก่อนค่ะ ตัวนี้เก็บก่อน แล้วก็ โอ้ยแย่ เนาะ พอเรามีอะไรเยอะๆบางครั้งแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เรามีปัญหาเยอะเหมือนกัน เยอะในการจัดเก็บ เยอะในการรักษา ขั้นตอนแรกก็เยอะโดยการจ่ายเงินค่ะเพื่อนๆ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะ ตัวนี้ชอบลาย ชอบลายเขาค่ะ รู้สึกมันมันนั่นมากเลย มันเท่มากเลย แล้วมันมันเป็นมุมแบบอย่างเงี้ยค่ะ มุมสามเหลี่ยมสวยมากเลย จะบอกเลยว่าเสื้อตัวนี้เหมาะกับน้องนก นกสกอตไลท์เนี่ย พี่ว่าตัวนี้น้องนกน่าจะชอบมากเลยอะ ไม่รู้ว่าคลิปวิดีโอนี้น้องนกจะได้ดูไหม แต่บอกได้เลยนะคะ ว่าตัวนี้เหมาะกับน้องนกมากเลย โห แบบชอบมากเลย ถ้าเป็นอยู่ในสภาวะปกติหรืออะไรเนี่ยอยากจะส่งไปให้จังเลย เพราะช่วงนี้การส่งข้าวของต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างจะแพงมากเลยค่ะ เก็บ เผื่อส- สภาวะดีๆ เดี๋ยวพี่จะส่งไปให้น้องนกนะ ตัวนี้เก็บไว้ก่อน นั่นแหละค่ะ มันเป็นอะไรที่บอกได้เลยนะคะว่า แพงมากๆเลยค่าจัดส่งข้าวของตอนนี้บอกได้เลยแบบ อื้อหือ ส่งไปที่ไหนแต่ละที่ต้องจ่ายขึ้นมาเป็นประมาณห้าเท่าจากราคาปกติ ตัวนี้ก็น่ารักค่ะ ตัวนี้น่ารักมากเลยวรุตาก็ชอบใส่แบบนุ่งกับกางเกงธรรมดาอะไรกางเกงยีนก็น่ารักมากเลย ไว้ใส่กับหน้าร้อนอย่างเงี้ย ตัวนี้น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยค่ะ โอ้ยแต่เมื่อไหร่จะได้ใส่เนาะ โละ ตัดใจซะบ้างเก็บไว้เยอะบางทีเราก็เครียดเนาะ ไม่รู้อะไรเก็บไปซะ มันก็น่ารักไปหมดละค่ะ ถ้ามันไม่น่ารักก็คงจะไม่ซื้อมาอะไรอย่างเงี้ย ไอ้นี่ก็เป็นเสื้อแบบเสื้อกั๊กธรรมดาไว้ใส่หน้าหนาว อันนี้ต้องเก็บก่อนค่ะไว้ใส่หน้าหนาว เป็นเสื้อแบบ ไม่ใส่ข้างในอย่างเงี้ย อันนี้ก็ใหญ่เกินไปโละทิ้งไม่เอาแล้วค่ะ เหนื่อย เหนื่อยเก็บ ไอ้ตัวนี้ก็สวยดีค่ะ แต่ไม่เอาโละทิ้ง พวกเสื้อยืดๆอย่างเงี้ยวรุตาก็ไม่ค่อยจะเป็นคนใส่สักเท่าไหร่ โละทิ้งดีกว่า ไอ้ตัวนี้ก็ เนาะไม่ค่อยใส่โละทิ้ง วรุตาจะเป็นคนไม่ช่อยค่อยชอบใส่เสื้อยืดหรือเสื้ออะไรพวกนี้สักเท่าไหร่ค่ะ เป็นคน ชอบใส่เสื้อผ้าแบบ เชิงผู้หญิงผู้หญิงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาอยู่กับบ้านก็จะใส่เฉพาะเสื้อยืด ไอตัวนี้ก็เนื้อผ้าเขาสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ก็มีชุดของเขาด้วยมีกางเกงเนี่ย ตัวนี้ก็สวยค่ะ วรุตาก็ชอบ ชอบไม่เอาดีกว่าโละทิ้ง อันนี้เป็นชุดอยู่กับบ้านค่ะ ชุดอยู่กับบ้าน อันนี้ก็โละ อันนี้ เสื้อตัวนี้บอกได้เลยนะคะว่า เป็นเสื้อยืดที่ดูธรรมดา แต่มีราคานะคะ เพราะเสื้อผ้าบางทีดูบางตัวดูเก่ามาก แต่ว่าเขาจะมีราคาของเขาอย่างเงี้ย แล้วตัวนี้วรุตาก็ชอบซะด้วยสิ ไว้ใส่นุ่งกางเกงยีน หืม เหมือนวัยรุ่นเลยค่ะ วัยรุ่นเลย เอาเอาเอา เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน นี่แหละค่ะวรุตาชอบอะไรแดงๆแบบนี้ละค่ะชอบอะไรแดงๆไอ้แดงๆเก็บไปก่อน โอ้โหพูดไปพูดมาวรุตาจะเหลือสักกี่ตัวโละทิ้งเนี่ย แต่ตัวนี้ก็ชอบนะคะตัวนี้ตอนนี้วรุตาก็ชอบค่ะ เป็นตัวที่ใส่แบบสบายๆนุ่งกางเกงขาสั้นหน้าร้อนเนาะ เป็นแบบอะไรที่สบายๆมากเลยค่ะตัวนี้ เก็บอีกแล้ว ตัวนี้ก็ชอบมากเลยค่ะตัวนี้เป็นเป็นเป็นเสื้อ เกาะอกแบบนี้ เกาะ บางทีก็เปลี่ยนจากเกาะอกก็มาเป็นกระโปรงได้สองอย่างสามอย่างแต่ตัวนี้ก็ยังสวยอยู่เก็บก่อนเด้อ ให้เพื่อนๆบางทีก็เหนื่อยใจเนาะอันนี้วรุตาโละทิ้งค่ะ ยี่ห้อจระเข้เนี่ยโละทิ้งเลยเพราะว่า ไม่ค่อยได้ใส่เลยจระเข้เนี่ยจระเข้ก็ไม่ค่อยได้ใส่มากๆเลย เป็นอะไรเวลาวรุตาจะพับเสื้อผ้าเขาชอบเอาตะเข็บออกข้างนอกนะคะ เพราะว่าเวลาเราถูไปถูมาเขาจะได้ไม่เปื้อนเปื้อนข้างในไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ข้างใน เหนื่อยไหมคะเพื่อนเหนื่อยนะ เหนื่อยที่ต้องหาเงินไปซื้อเสื้อผ้า เหนื่อยที่เราจะต้องหาตู้เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าของเรา เหนื่อยที่เราจะต้องมาดูแลเขา เหนื่อยถึงวันหนึ่งที่เต็มตู้เราต้องโละของ เหนื่อยวันหนึ่งเราต้องแบกของที่เราซื้อมาไปหาร้านมือสอง พอเหนื่อยเสร็จแล้วไม่พอเราต้องไปหาเงินอีกเพื่อที่จะเหนื่อยมาซื้อของมาเติมเต็มให้กับความอยากของตัวเราเองอีก วรุตาก็เลยบอกว่ามันเป็นความเหนื่อยที่มันวนเวียนเวียนแล้วเวียนเล่าอยู่อย่างนี้ละค่ะ วรุตาโละมาหลายรอบแต่มันไม่เคยหมดไปจากตู้เสื้อผ้าของวรุตาสักกะที มันก็เลยเป็นปัญหาค่ะวรุตาก็เลยบอกว่า จะ เคยตั้งปฏิญาณเอาไว้ว่าจะซื้อเสื้อผ้าเพื่อที่ สนองความอยากของตัวเราเองให้แค่เดือนละครั้งเดือนละตัวสองตัวเท่านั้น เพื่อที่จะสนองความต้องการของเราแล้วก็ลดความอยากลงมาด้วยอะไรเงี้ยวรุตาก็เลยแก้ปัญหาวิธีการง่ายๆก็คือเน้นตัวเองอยู่กับบ้านค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ห้ามใจห้ามกิเลสตัวเองไม่เป็น พอ เราไม่ออกนอกบ้านเราไม่เห็นกิเลสมันก็ไม่เกิด หรือถ้าจะเกิดเราก็ไม่พกเงินออกนอกบ้านก็เลยกลายเป็นว่าเวลาวรุตาจะไปไหนจะไม่ค่อยไปแหล่งช้อปปิ้งเท่าไหร่ค่ะชอบไปออกตามเดินตามธรรมชาติตามสวนสาธารณะมากกว่าค่ะ เพราะพยายามหักห้ามใจของตัวเราเองที่เรามีอยู่เราก็เกินพอแล้วล่ะค่ะใช้ไปจนถึงวันตายก็ใช้ไม่หมดเลยล่ะค่ะยังไงเพื่อนๆก็เนาะ มันก็เป็นคติสอนใจจากที่วรุตา ปัญหาของวรุตานี่แหละค่ะว่าการที่เรามีมากเกินไป เราเหนื่อยเพื่อหาเงินเพื่อที่จะให้เรามีเยอะๆ สุดท้ายสิ่งที่เรามีเยอะๆนี่แหละค่ะ ก็จะสร้างปัญหาให้กับเราเหมือนเดิมค่ะ ยังไงก็อยู่ทางสายกลางนั่นแหละค่ะ ดีที่สุด มีน้อยใช้น้อย มีขนาดไหนแค่นั้นพอเราอย่าทำอะไรให้เกินความจำเป็นค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ยังคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ คิดว่าน่าจะเป็น เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ยังไงเดี๋ยวก็เจอกันอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้วรุตาต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย